มายแอนนัท
โอ้โอ้เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะงงทำไมรอบนี้ชายก็ออกมาจากประตูอะงงจังทุกที่ชายก็ต้องตกมาจากท้องฟ้านี่นา เออ
ว้ายไปบันนี่ไปเดี๋ยวนี้นะบันนี่ไม่อยากอยู่คนเดียวโอ้ยโดนดึงมาอีกแล้วหรือบอนนี่แค่ฝันไปเราจะฝันไปฝันไปฝันไป
เออ
ว้ายเจชายเกิลด้วยตกใจไปหมดเลยนะ
ตื่น เธอไม่ได้ฝันไป
ทำไมชายเกิลอยู่ตรงนี้หรอ
เออก็ชายก็
ส่องไฟที่ส่องส่องส่อง
เอ้ยชายเก้าเองชายเก้าเองตื่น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 ได้แล้ว
ตื่นแล้วมาสิมาคนละยกไหมล่ะมา
<laughs> ตื่นอ่ะตื่นตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นตื่นตื่น
มาสิมาเร็วมานี่นะนี่นะจะมาจะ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 
ฉันตื่น
จะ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 
ใช่
ว่าไงชายเกิลหืม
โอ้ยก็เมื่อกี้น่ะฉันหลุดออกมาจากประตูดิฉันกำลังยืนงงอยู่เลยแล้วอยู่ๆเธอก็ออกมาน่ะ
ฉันก็ออกมาตามเธอนั่นแหละฉันเห็นอยู่ๆเธอก็หลุดออกมาฉันก็อยากหลุดออกมาด้วยนะ
เฮ้ย
อะไรปะดาจะปะดานี่นะนี่ชายเกิลจริงหรือเปล่าไม่รู้อะไร
อ้าย บันนี่ ฉันว่ามันแปลกๆนะทุกทีฉันล่วงลงมาจากท้องฟ้าน่ะ
ฉันก็ว่ามันแปลกๆนะชายเกิลเหมือน ข้างหลังเราตรงนั้นนะ
หลังแล้วมีอะเออเออเออโอ
ตาแดงมาเชียวเลย
เออ ตอนนี้ฉันรู้เหตุผลแล้ว ว่าทำไมเราถึงออกมาจากประตูกันพร้อมกันสองคนเลย
ชายเกิลฉันไม่อยากวิ่งหนีในเขาวงกตเลยอ่ะฉันคิดว่าเรายังไงเราก็ไม่รอดอีกแล้วแน่นอนเลยอ่ะนะทุกคนคิดว่ายังไงหรอ
ฉันก็ว่างั้นน่ะทุกคนคิดว่าบันนี่กับชายก็จะรอดไหมน่ะ
ไม่น่ารอดนะชายเกิลทุกครั้งเราไม่เคยรอดเลยนะทุกคนพูดกันมาเป็นปากเสียงเดียวกันหมดเลย
งั้นวันนี้นะเราต้องรอดให้ได้
เรานี่หมายถึงบันนี่กับชายเกิลเหรอ
ใช่บันนี่กับชายเกิลแต่ว่านะฉันกำลังคิดอยู่นะว่าเราควรหาประตูมิติเพื่อออกไปจากเขาวงกตนี้ด้วยนะไม่ใช่แค่หาทาง หรือเอาชีวิตรอดเฉยๆนะ
ไม่จำเป็นชายเกิล
ทำไมอ่ะ
บันนี่จะหนีออกไปจากนี่แล้ว
ก็อ้า
<laughs> เข้ามาไม่ได้ละสิ
ย เฮ้ย
เดี๋ยวบันนี่เปิดประตูให้รีบเข้ามานะ
เฮ้ย ได้เลยได้เลย อ้ายเข้าได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เบลเข้ามา
โอ้ย
เง่ประตูปิดแล้วชายเกิลฉันว่าเราอยู่ในนี้ก็ได้นะไปสักพักหนึ่งนะ
ก็ดีนะประตูมันดูหนาแน่นมากเลยน่ะ
นี่มันเจ๋งมากเลยนะชายเกิลนี่ปีนบันไดขึ้นไป
ใช่ใช่
ฉันว่าเราอยู่ตรงนี้สักพักเราไม่ต้องวิ่งก็ได้นะ
ขึ้นบันได ฉันว่านะมันน่าจะปลอดภัยอยู่แหละเพราะเมื่อกี้ขนาดเธอปิดประตูปุ๊บแล้วฉันจะเข้าฉันยังเข้าไม่ได้เลยนะ
ไม่มีทางจะเข้าได้อยู่แล้วชายเกิลส่วนวัตถุไวไฟตรงนี้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดอันตรายเวลาข้าศึกเข้ามาใกล้มันก็จะระเบิดตุ๊บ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 ไปเลย
ฮ่าฮ่า เป็นการระเบิดตัวเองใช่ไหม
ใช่เป็นการฆ่าตัวตายดิไม่ใช่ชายเกิลเป็นการป้องกันเพื่อความปลอดภัยในการอยู่รอดของพวกเราเองอ่ะนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ โอเคเลยมันเยี่ยมมากไปเลยนะบันนี่ว่าแต่บันนี่เธอคิดว่ามันจะมาหรือยังน่ะ
ไม่รู้ว่าสิชายเกิลถ้ามันมาเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วค่อยหนีนะ
โอเคโอเคอุ้ย
ว้ายมันมาแล้วว้าวว้าย
ว้าย โอ้
บันนี่โดนระเบิดตัวเองตาย
เออเออฉันบอกแล้วมันเป็นระเบิดตัวเองนะ อยู่ข้างนอกไม่รอดแล้วแหละบันนี่รีบไปกันเถอะรีบไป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 
ชายเกิลเธอนำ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 
ฉันกำลังไป
นำไปนำไปเลยชายเกิลนำไปเลยชายเกิลเธอนำไปเลยชายเกิลเธอวิ่งไป4 คูณ 100 4 คูณ 100วิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเพราะวันนี้ไม่เคยหยุดว่ากระโดดลงไปในเขาวงกตแล้วบันนี่กำลัง่ตามไปติดติดชายเกิลเราเชื่อว่าเราจะไปถึงทางตันแล้วฉันจะให้ตายเถอะฉันเพิ่งเชื่อเธอไปเมื่อกี้เองนั่นเนี่ยวิ่งต่อไป
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ใช ทางตันทางตัน <laughs> ฮ่าฮ่าเราต้องเดินหน้าอย่างเดียว
เดินหน้าอย่างเดียวชายเกิลเธอวิ่งไปทางไหนนะฉันหาเธอไม่เจอโอเคเจอแล้วไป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 
เอ้ย
go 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 go
ว่า แต่บันนี่มันมากันสองตัวแบบนี้เราจะรอดเหรอ
ว่าไง คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดสุภาษิตโบราณเขาว่าไว้เช่นนี้ชายเกิลฉะนั้นเราต้องสามัคคีคือพลังกะละมังคือโคมจำไว้นะโยมโคมคือกะละมังทางตันอีกแล้วให้ตายเถอะชายเกิลบันนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะพามาทางตันตลอดอ่ะไปซ้ายซ้ายซ้าย
อ้าว <laughs> ไปเลยไปเลย
อ่ะต่อต่อต่อไปไปไป
ต่อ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 
วุกวุกวุกเงิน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 
โอ้โอ้ยาวยาวยาว
ยาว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 เย่ฉันก็เธอเป็นไกด์ที่แบบดีมากเลยนะเนี่ยพาหลงสองครั้งแต่เธอก็พาถึงหอคอยในที่สุดบันนี่นะภูมิใจในตัวเธอจริงๆ
ปึ๊บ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  เร็วเร็วเร็ว <laughs> เฮ้ย เออเมื่อกี้
อะไร
เมื่อกี้ฉันเห็นเจ้าบันนี่ในชุดโกโกวากระโดดดึงดึงอยู่ข้างนอกน่ะไม่ใช่ข้างนอกหรอก
งั้นเราต้องรีบไปให้ถึงหอคอยชายเกิล
เฮ้ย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  เฮ้ย
มันกำลังตามกลิ่นเรามาเพราะว่าชายเกิลไม่อาบน้ำมันก็เลยตามมาติดติด
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยรีบเข้ามาเร็วถึงแล้วถึงแล้ว
เร็วเข้าไปสิอย่ามากันบันนี่ตรงหน้าประตูเดี๋ยวบันนี่ก็สีแงแกหน้าประตูอีกกับชายเกิลเดี๋ยวอะไรกั้นก่อน
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อะไรกั้นก่อน
เร็ว
บล็อกไม้บล็อกไม้ ตะเดน นี่เนี่ยกั้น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 
อ่าเยี่ยมไปเลย
เย่ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวไปเลยชายเกิลคราวนี้เดี๋ยวเราจะอยู่รอดบนหอคอยเราจะเป็นผู้มี ชัยชนะอยู่เหนือสิ่งอื่นใดอยู่บนหอคอยแห่งนี้
ฮึบฮึบ
เอ๊ะมันนี่ไม่เห็นมันแล้วนะชายเกิลเฮ้ย
เอ ชายเกิลก็ไม่เห็นแล้วบันนี่ฉันว่านะถ้ามันยังไม่มาอย่างนี้เราทำอะไรกินกันก่อนไหมฉันรู้สึกหิวขึ้นมาน่ะ
ได้เลยชายเกิลบัดดี้เอาของกินมาด้วยนะนี่เลยเดี๋ยวบันนี่จะนำเสนอ ชายเกิล ชุดซุปลับสุดเด็ดของบันนี่นะอันนี้คือบันนี่ไปเรียนมาจากฮอกวอตส์เลยนะชายเกิล
โอ้ เมนูอะไรน่ะ
เอ๊ะยังไม่ทันโชว์เลย
เฮ้ย
ว้าว
ตายมาแล
ว่ามันบุกมาได้ยังไงเนี่ยมันจะมาแย่งชุดซุปสูตรลับจากฮอกวอตส์ของบันนี่ไม่ได้นะ
้ว เฮ้ย โอ้ เอ้ยบันนี่ฉันว่าตอนนี้เธอไม่ต้องทำแล้วแหละเธอไม่ต้องทำแล้ว
ทำไงเนี่ยเธอก็ไม่ได้ว่า
เอ้ ย เออเออเออ บันนี่เธอต้องรอดเธอต้องรอดฉันจะพาเธอไปทุกที่เองฮึบเออ
เธอก็ช่วยด้วยนั่นไง
ว้าย เออ เด้งคู่ เอบันนี่ฉันรู้สึกว่ามันหายไปนานนี่เราปิ้งไก่ย่างกินกันให้สบายใจกันก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วชายเกิลฉันว่าเราไม่รู้เราจะอยู่รอดถึงที่ปลอดภัยได้หรือเปล่าอันนะเราก็จำเป็นที่จะต้องดำรงชีวิตให้มันอยู่รอดได้จนถึงวินาทีสุดท้ายนั่นนะชายเกิล
เราต้องอยู่ให้อย่างมีความสุขกินอิ่มนอนหลับ
ถูกต้องแล้วชายเกิลเราต้องกินอิ่มนอนหลับนะ
โอ้ว่าแต่นี่คือสูตรลับของเธอเหรอสูตรลับจากฮอกฟอร์ดอะโอ้เออบันนี่
โอ้ไฟโอ้ไฟ ใช่ใช่ชายเกิล
ทำไม
ไฟมันแรงแรงแรงไปหน่อยมาไฟมาชายเกิลรีบกินก่อนดีกว่างำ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 
โอ้ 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 งั้นฉันขอกินตรงนี้ก่อนละกันนะ
อันนั้นคือช็อกโกแลตชายเกิลเราต้องแบ่งกันกินนะโอเคไหม ชายเกิลอันนี้คือชนิเซลนะเอาเปล่านี่ชนิเซล อันนี้เป็นไส้กรอกเยอรมันเดี๋ยวมันนี่กินไส้กรอกเยอรมันละกัน
ฉันกินชานิเซลกับเฟรนช์ฟรายน่ะ
อร่อยมากเลยเนาะชายเกิลนะ
มันดีมากเลยน่ะ
very good คือด
โอ้ตอนี ใช่ ตอนนี้ฉันว่าไก่ย่างกับเมนูสูตรลับจากฮอกฟอร์ดของเธอน่าจะได้แล้วนะ ฉันขึ้นมาดูอยู่น่ะ
กินได้เลยตามสบายชายเกิล
โอ
ใค้รๆก็หิวนะถ้าเจอสูตรลับของบันนี่เข้าไปหิวกันหมดแหละชายเกิล
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะจัดการแล้วนะ
ว้าว เอาเลยตามสบายโอ้ไฟมันเริ่มโหมไฟเริ่มโหม
อร่อยนะมันก็อุ่นดีเหมือนกันนะเนี่ย กินร้อนๆแบบนี้น่ะ
ถูกต้องชายเกิลกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะ
อืมกิน
สมัยเด็กๆคุณครูที่โรงเรียนสอนมาว้าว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 ชายเกิลชายเกิลชายเกิลเราเพลินไปหน่อย
อะไร
มันมาข้างล่างกันเต็มเลยดูสิ
อะไร อะเออเออบันนี่ เฮ้ยเฮ้ย
ว้าววิ่งมาแล้วว้า
อ้ายบันนี่เออ
พลังไม่ดีอีกแล้วแอะ
เออบันนี่เธอช่างน่าสงสารจริงๆเลยเธอช่างน่าสงสารจริงๆเลยเออมันผ่านฉันไปนะฉันเป็นผู้รอดชีวิตเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอขึ้นมาเองนะ
เธอก็ช่วยฉันด้วย
เออ ฉันเห็นเธออยู่ฉันเห็นเธออยู่
ช่วยฉันด้วยว้า
เอ้ย
ช่วยด้วยช่วยบันนี้ด้วยแม่จ๋า
โอ้บันนี่ บันนี่เธอเพิ่งกินเสร็จแล้วเธอตัวหนักน่ะฉันยกเธอไม่ขึ้น
เออ
โอ้ย
ดีมากฉันก็ปล่อยฉันไว้ตรงนี้แหละ
ฉันจะไม่ยอมทิ้งให้เธออยู่ข้างล่างเป็นอันขาดอุ๊ยเธอตัวเบาขึ้นแล้วน่ะอุ๊ย
เออเพราะฉันตดไปเมื่อกี้
เออเออ เออเออ
พลังตด เย้ขึ้นมันได้แล้วไทเกิลอีกนิดนึง
โอ้ยอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อ่ะ
อีกนิดนึง
อ่ะ เออ
อาย
โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
ว้าย เตะลงอีกรอบแล้ว ว้า
อ้าว บันนี่
ไทเกิลเธอจะให้ฉันเป็นตัวกำบังใช่ไหม
มาฉันจะช่วยเธออีกรอบฉันจะไม่ยอมปล่อยให้เธออยู่ข้างล่างเป็นอันขาดนะ
อ่ะดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
เออ โอ้ย
ดึงขึ้นไปเร็วชายเกิลช่วยหน่อยแล้วว้าวว้าว
เออ เฮ้ย
ว้ายยายก็จะพาฉันไปไหนเนี่ยดึงขึ้นดีๆส
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ิ
เออ เออโอ้ไม่ฉันยังรอดอยู่นะไม่น่าเชื่อเลยฉันว่าพอฉันมีเธอเป็น
มันแปลกมากเลยทำไมเธอรอด เธอว่าฉันก็เธอเอาฉันมาย่างทำไมฉันร้อนก้นฉันก็จะไม่ใช่กระต่ายย่างนะ
เกราะกำบังนี่แหละ โอ้โอ้
กระต่ายย่างกระต่ายย่างดิ้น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 มันนี่ต้องดิ้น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 โอ้รอดแล้วกินไก่หน่อย
อุ้ย
เอ้าใจก็จะโดนอะไรเนี่ย
อ้าว เออ
ไอ้บันนี่เพิ่งฟื้นเมื่อกี้เองนะ
ฉันคิดว่าฉันจะอยู่รอดจนถึงวินาทีสุดท้ายซะแล้วน่ะ
ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือแคมป์ไฟเราพังไม่เหลือสิ้นดีเลย